ทำเล็บใหม่จ้า จะทำสีนี้ เป็นสีที่ปราบเซียน
ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนก็เจียสีเดิมออกนะ โดยน้ำหนักแบบเบามือมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามีเครื่องเจียอยู่แล้วแบบอยากจะลองเจียดูบ้าง ก็อยากจะให้ฝึกกับมือตัวเองก่อนนะ ก่อนที่จะไปลงมือลูกค้านะทุกคน อันนี้คือ
นี่เราจะมา
เสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้ว
อันนี้คือเจียสีเก่าแล้วนะ
ต่อมานะคะก็คือใช้ตะไบหยาบนะ เก็บทรงตามทรงที่เราชอบเลย อันนี้บิวต้องการที่จะเป็นแบบทรงเดิมนะทุกคน ก็ตะไบทรงเดิมเลย มือนี้คือเล็บจริงทั้งหมดเลยนะเธอ หลังจากนั้นก็มาวัดทรงนะ ให้มันเท่ากันนะทุกคน ถ้ามีเล็บไหนที่แบบว่าเจลมันอ้า เจลมันแบบเปิดก็คือต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะคะ เปลี่ยนใหม่ในที่นี้ก็คือเอาเจลเดิมอะที่มันแบบว่ามันอ้าก็คือเอาออกนะเธอ ของบิวมีอยู่เล็บนึงที่มันแบบว่าอ้า บิวก็เลยแบบว่าใช้น้ำยาห่อกับสำลีนะทุกคน แล้วก็ใช้ซิลิโคนห่อมันไว้ก่อนให้มันแบบว่า
นี่เธอ
ทำปฏิกิริยากันนะคะ จากที่ทุกคนใช้ตะไบหยาบแต่งทรงนะคะ
ไม่มีสูตรไม่กลับมาอีกรอบหรอ
ก็ใช้บัฟแต่งทรงนะ
ซูกิ
ทำให้หน้าเล็บมันดูแบบเสมอกันไปทั่วๆทางเล็บ
มึง
หลังจากที่บิวใช้บัฟเล็บแล้วนะ ก็บิวจะมาใช้ที่ดันหนังนะคะทุกคน ทำไมถึงต้องดันหนังนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวที่มันเป็นหนังอ่ะ มันยาวออกมา แล้วมันแบบว่าเราไปทาสีแล้วมันโดนอ่ะ คือมันจะเจ็บเล็บมาก หลังจากนั้นบิวก็จะใช้แอลกอฮอล์เช็ดหน้าเล็บนะคะ แล้วก็ใช้บัฟทรงอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามคลิปเลย หลังจากนั้นก็จะมาใช้เป็น pH นะคะ เพื่อที่จะแบบว่าไล่ความชื้นตรงหน้าเล็บออกไปนะ ก็ทาให้มันครบทุกนิ้วเลยนะคะ หลังจากนั้นก็บิวจะมาทาเบสนะ ทาให้มันครบทุกนิ้วเหมือนกันนะทุกคน พอทาเบสเสร็จแล้วก็เข้าอบนะทุกคน แล้วก็เอาเข้าเครื่องอบทั้งหมด 30 วินะจ๊ะ ทาเบสแล้วก็เข้าอบนะ พอทาทุกนิ้วแล้วก็เราจะมาเตรียม overlay หน้าเล็บนะคะ อันนี้บิวใช้เจลนะ ใช้เจลแบบ Builder Gel ของ Barbie Mirage เบอร์น่าจะ 02 นะ เนื้อมันจะแบบว่าไม่ค่อยไหลเท่าไหร่แบบก็คุมพอคุมได้ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามือใหม่นะ อันนี้สีแบบ คือมันจะมีหลายครั้งที่บิวแบบใช้สีเนี้ยประจำ ก็คือทาก็จบ ไม่ได้ทาสีอื่นค่ะ เพราะว่าสีมันสวยอยู่แล้วว่าเธอ จึ้งมากคุณอา การใช้ Builder Gel นะคะก็คือ ของบิวไม่ได้ทาหนามากจนเกินไปเธอของบิวจะแบบว่าเอาบางๆแบบว่าพอแบบให้หน้าเล็บมันแบบว่ามันเป็นรูปสวยนะแล้วก็ เราจะค่อยๆแบบว่าใช้แปรง ไล่เกลี่ยให้มันแบบว่าเป็นรูปเป็นทรงนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมคือเนื้อเจลมันจะแบบว่าไม่ได้ไหลมากคือเราสามารถควบคุมได้นะคะ แล้วก็ตามในคลิปเลยค่อยๆใช้แปรงเกลี่ยนะคะทุกคนแบบว่าเก็บทรงนะ มันจะแบบว่า มันจะเป็นรูปเป็นทรงแล้วก็สวยมากคือบิวทำแบบเนี้ยมาสักพักแล้วแล้วเล็บมันจะแบบดีอะเธอ อันนี้คือเล็บจริงทั้งหมดนะเธอข้างล่างคือเล็บจริงทั้งหมดนะคะ นี่นะจ๊ะ สวยมากคุณนะ จึงสุดๆตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปจะเป็น ASMR นะคะให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ทาดาเสร็จแล้วเธอฉันลืมอัดตอนที่มันเสร็จแบตหมดก่อนเธอบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ